มือขวาเอาขาซ้ายไว้ข้างหน้า ตัวเรียงถอยมากลางตรงนี้อ่าเวลาเวลาเดินเอาซ้ายเดินตรงก่อนมาข้างหน้าก่อนแล้วขวาเดินตามและดูตามความร่างกายเราหันตรงนี้ใช่ไหมเวลาเดินหันตรงนี้ อ่าใช่ถ้าเวลาถอยหลังเอาขวาถอยก่อนแล้วซ้ายถอยตามอ่า อ่าเหมือนกัน ถอยก้าวหนึ่ง อ่าอีกก้าวหนึ่ง อ่าไปทางซ้าย กลับมาขวา ก้าวหนึ่ง ถอยมาฝั่งนี้ อ่าโอเคแล้วถอยอีกก้าวหนึ่ง อ่าโอเคหันหลังไปอ่าถ้าถนัดขวาหมัดแรกหมัดซ้ายตรง ซ้ายตรงซ้ายตรงก่อนปึ๊บมา ถ้ามันไม่ถึงอนุญาตให้ก้าวมาแค่ก้าวก้าวแค่ขาซ้ายขาซ้ายเป็นก้าวปึ๊บต่อยโอเคครับกลับมาเดิน มาดึงตัวนะมา ปึ๊บมาต่อยที่แขนหน่อย ปึ๊บเอออ่าถอยหลังก่อนก้าวหนึ่งมา ปึ๊บมาเออถอยหลังอีกก้าวหนึ่งอ่ามา ปึ๊บมาอ่าทีนี้ต่อไปหมัดขวาตรงหมัดขวาตรงจะเพิ่ม step ก็คือเปิดส้นเท้าขวาเหมือนเดิมการเดินไว้แล้วก็ต่อยมาตรงๆอย่างนี้ อ่า เออดูแขนหน่อยเออมาเออสองที่เออมาแขนแขนตึงๆเอาเร็วเออเอออ่าถอยก่อนก้าวหนึ่งอ่าซ้ายตรงเออมาขวา เออมาเดินมาก้าวหนึ่งอ่าแล้วหมุนมา หมุนมา ซ้ายเออมาขวาตรงเออมาถอยสองก้าวเอออีกก้าวหนึ่งอ่าทีนี้จะไป step แล้วนะเขาเรียกว่า step หนึ่งสองก็คือต่อยซ้ายขวาแล้วจับมากลางเดิน อ่า มาฝั่งนี้ ซ้ายขวานะ
ก้าวต่อยใช่ไหมครับ
เออโอเคอ่ะต่อ
ใช่ครับ
หนึ่งสอง แขนหน่อยต่อยแขนก่อนมา
เราเราจะถ้าถนัดเราจะเอาข้างที่ถนัดเข้า
อ่าทีนี้อีก หนึ่ง
ถ้าถนัดขวาก็เอาขวาเข้า
สองโอเคอ่ะหมุนมาอ่ะทีนี้ step ต่อไปสี่หมัดหนึ่งสองสามสี่นั่นแหละซ้ายหมัดขวา
ใช่ อ่า ได้ครับ แต่ว่ามันจะเริ่มต้นที่หมัดซ้าย
อ่าไป หนึ่งสองสามสี่โอเคอ่ะถอยสองเก้า
ใช่ใช่ถึงแม้เอาขวาเข้าแต่ก็ต้องไปซ้าย
อ่าแล้วสี่หมัดที่
ใช่ อ่ามันจะมันจะมันจะนับ
อ่าต่อยขวาแขนทันที
จากซ้ายก่อน
อ่ามาโอเคอ่าหมัดต่อไปจะเป็นหมัดเสย
หนึ่งสอง หนึ่งสองจะเริ่มที่ซ้าย
หมัดเสยคือวงจากข้างล่าง
ใช่
อ่าถ้าเท้าขวาเออถ้าต่อยขวาเท้า
หมัดหมัดซ้ายก็จะเป็นยกกับเป้า
เท้าเหมือนเดิมเปิดเท้าขวาเปิดไปทางข้างใน
อ่าที่เขา ยกกัน
ต่อยนะอ่าหมัดเสยข้างขวา
ซ้ายกับซ้ายขวากับขวา
ฮึบมาเสย
จะไขว้
เสยข้างในเลยฮึบ
ใช่ใช่มันจะ
เออใช่มาฮึบมา
ใช่อยู่ตรงข้ามกัน
ฮึบมาเอออ่าเสยข้างซ้าย
เตะก็
ฮึบมาข้างขวา ฮึบต่อยขาตรง
อ่า
ฮึบเออโอเคได้อยู่อ่าแต่ยังไม่หมดเวลา
เตะอาจจะขยับ ขยับมาขยับมาหนึ่งก้าวแล้วก็เตะ
มาข้างล่างมาก่อน หนึ่งสองสามสี่อ่ะต่อยเสย
เวลาเตะก็เหยียดขาให้ตรงแล้วก็บิดสะโพกอย่างเงี้ยครับ
ฮึบมาข้างซ้าย
เตะ
ฮึบมาโอเคอ่ะทีนี้สิบหมัดไปดู
ได้ เหมือนคว่ำคว่ำขานิดนึง มันจะได้มีแรงเหวี่ยง อ่า แต่ให้มันโดนที่ส่วนไหนก็ได้โดนแข้งก็ได้โดนแข้งหรือโดนเท้าก็ได้แล้วแต่เรา ถ้าเราถ้ามันเจ็บต้องเจ็บก็ให้มันโดนที่ปลายเท้า มันก็จะเหยียดเหยียดแบบนี้ อ่าให้มันเหยียดเหยียดไป
โอเคอ่าโอเคเปลี่ยน
ใช่ครับใช่ครับ โอเคเชิญครับเชิญครับ อ่า
อ่า
Uncle Paul TH
อ่าขวาซ้าย อ่า
วันที่สองแล้วครับ
ตั้งการเวลา
ชอบชอบแสดงว่าเริ่มชอบแล้ว
ใช่อ่า ปึ๊บอ่าเวลาเดินมาด้านหน้าเอาซ้ายเดินก่อนแล้วขวาเดินตาม
ค่อยๆไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เก่ง
อ่าซ้ายเดินก่อนขวาเดินตามเออใช่
เดี๋ยวก็เก่ง
ไม่ไม่ปึ๊บ ถ้าถอยหลังเอาขวาถอยก่อนแล้วซ้ายตาม อ่า อ่าฝึกเดินก่อนอ่ะการ
ไม่เป็นไรครับก็คือเอาของจริงไปเลยบนเวทีไปเลยไม่ซีเรียส
ไม่ตั้งการก่อน อ่าเดินหน้าก้าวหนึ่ง ถอยหลังก้าวหนึ่งอ่าเดินขวาก้าวหนึ่งอ่าไปซ้ายอ่าถอยหลังก้าวหนึ่ง
ใช่
เดินหน้ามาก้าวหนึ่งอ่าทีนี้ต่อยหมัดแรกคือหมัด
อังคารถึงวันศุกร์ครับ อังคารถึงพฤหัสศุกร์สี่วัน
ซ้ายตรงอ่าใช่เวลาต่อย
เป็นไงครับต่อยโยคะล้าว
ถ้าเป้ามันอยู่ไกลอนุญาตให้ก้าวขาซ้ายมาขึ้นก่อนแล้วทำเนี่ยปึ๊บแบบนี้
เก่งมากเลยนะครับไปต่อโยคะได้เนี่ย
พอมันต่อยถึงปุ๊บกลับไปที่การเหมือนเดิม
เดี๋ยวมาบ่อยๆครับแรกๆก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวสักพักหนึ่งร่างกายเราก็จะชิน
อึ๊บมา ต่อยตรงๆอึ๊บเออโอเคอ่ะถอยก่อน ข้างไหนถอยก่อน
ไลฟ์อยู่เครื่องนู้นครับ คลิปก็ลงครับไอ้ไลฟ์ก็จะเป็นคลิปคลิปไลฟ์สดอันนี้ก็จะตัดเป็นช็อตๆเป็นใครเป็นของใครของมันอย่างนี้ครับอ่า
ข้างขวาถูกแล้ว อ่าทีนี้ต่อไปต่อยขวาตรงเราจะเพิ่ม step
โอ้ อันนี้คิวนาน
เปิดส้นเท้าในการ
ถ้าถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวลงให้เลยไม่มีปัญหา ได้ได้เดี๋ยวลงพรุ่งนี้เลยก็ได้ ตัดลัดคิวให้เลย
อ่าเดินมาก้าวหนึ่ง เออมาซ้ายตรง เออ โอเคอ่ะถอย อ่าทีนี้ step ต่อไปคือ
เป็น YouTube
step หนึ่งสองเขาเรียกว่า step หนึ่งสองนะก็คือต่อยซ้ายขวาแล้ว
ครับ YouTube Uncle Paul TH
ซ้ายขวา นะซ้ายก่อนนะ
Uncle Paul แล้วก็ TH ที่แปลว่าไทยแลนด์
โอเคอีกที
ย่อย่อไม่ใช่แปลที่ย่อ
อ่าเล่นยังไม่ดีเห็นเกมไม่ดีแล้ว มาอีกทีหนึ่งสอง หนึ่งสองแล้วขวาตรงแทงอีกทีอ่าโอเคเอาหมุนมาหันหน้ามาฝั่งนี้มา
ให้ให้น้องสอนไหม ไม่รู้ใคร
อ่าทีนี้ต่อไปต่อยสี่หมัดหนึ่งสองสามสี่ซ้ายขวาซ้ายขวามา หนึ่งสองสามสี่อ่าอีกที ฮึบต่อยตรงมาเออมาโอเคอ่ะหมุนมา
ไม่มีครับมีแต่เป็นอย่างเดียวถ้าอยากลองก็
อ่าทีนี้ต่อไปเป็นหมัดเสย
คือน้องเขาแนะนำได้ว่า
อ่าต่อยหมัดเสยถ้าต่อยเสยข้างขวาเปิดส้นเท้าในการที่จะส่งแรงแค่ข้างขวานะ อ่าเสยข้างขวาอ่าต่อนะ อ่าเสยมาเออมาล้มข้างเสยตรง ตรงๆไม่ไม่ต้องล้วงข้างหน้า ตรงๆเออมาฮึบฮึบเออมา ฮึบมาต่อยตรง ฮึบมาเสย ฮึบโอเคเอามือหันหน้ามาฝั่งนี้ทีนี้เสยข้างซ้ายมา ฮึบมาซ้ายตรงฮึบมาเสย เออเออถูกแล้วเอาขวาเสย ได้มาฮึบฮึบมาต่อยตรงอีกทีทับมาเอามือมาอ่ะทีนี้ต่อยสี่หมัดนะ ได้ใช่ถึงสิบ เก้าสิบมาอีกสิบหนึ่ง มาอีกสิบหนึ่ง เก้าสิบต่อยที่ ฮึบฮึบเสยแขน ป้าอ้าวเปลี่ยนก่อน ยกกันมา โอ้